สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยุ่งอีกแล้ว วันนี้ออกไปเที่ยวอุดรค่ะ วันนี้พาสามหนุ่มสามมุมไปแปลงโฉมค่ะ วันนี้อาบน้ำตัดขนซะหน่อย เพราะว่าเดือนหน้าวันที่ 7ลูกสาวธัญญากับน้องซิมไทยก็จะมาค่ะ เอ๊ะใครถามหาซิมไทย จะได้รู้ว่าเขาตัวโตขนาดไหนเนาะ อันนี้น้องเจดีนะคะ ส่วนน้อง โมแกน แล้วก็น้องวิสกี้ วิสกี้ Hello baby วิสกี้ Hello มอร์แกน Hello มอร์แกน น้องเจดีจะขี้อ้อนกว่าเพื่อนค่ะขี้อ้อน ส่วนใครขับรถเอ่ยพ่อใหญ่ค่ะ ฮัลโหล
Hello.
<laughs>
Morgan wants to learn how to drive.
มอร์แกนวัน มอร์แกนอยากเรียนขับรถค่ะ ใช่ไหมลูก มอร์แกนอยากเรียนขับรถเหรอลูก โอเคค่ะ เดี๋ยวแปลงโฉมเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะ ให้ดูว่าน้องจะ ขนเข้าปาก มอร์แกน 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 ฮัลโหล baby ฮัลโหล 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 นี่ เอ๊ะอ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 ะ be nice โอเคค่ะ กำลังวุ่นวายเลย โอเคจ้า Ciao for now. I'm busy. อ่ะอ่ะ
We're off to barbers.
busy busy อืม
We're not going to hairdressers because we're taking the boys.
อืม
So we're going to barbers.